โอ้ใจเย็นใจเย็น ขอยืมปากกาด้วยอ่ะ อ่ะเต็มที่
อุ๊ยขอโทษนะคะให้ที่นั่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้เลย
เหนื่อยไหมคนดี
ไม่เหนื่อย
โอเค เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ
โอเคครับ
รักใคร
รักแม่
จบ จบ หมดแรงแม่ก็หมดแรงแล้วลูก
ค่ะ
อ่ะเซ็นให้หน่อยอ่ะยืมปากกาโอเคได้เลย
ฟินมากเลยตรงเนี้ย
โอเคขอบคุณมากจ้า
ขอบคุณค่ะ
มาหน่อยเออ
ขอบคุณค่ะ ไหนยะเขียนไม่ออก
เดี๋ยวค่ะ
มีพลาสติกอ่ะ จ้า ค่ะค่ะ ได้ไหมคะเดี๋ยวแป๊บนึง น้องแนทดูแลตัวเองด้วยนะคะ ได้ค่ะ หายทันขอนแก่นแน่นอน
โอเคเดี๋ยว
ปากกาใครเอ่ย ค่ะ
นี่ปากกาใช่ไหมคะอ่ะค่ะ
เล็กอ่ะ จ้า
พี่ค่ะอ่ะพี่ค่ะ
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ ใจเย็นด้วยเซนทุกคน
ดีมากน่ารักมากลูก
น่ารักที่สุด
ค่ะ
พี่ปากกา
ต้องแกะปกก่อน
ปากกาพี่ปากกา
เฮ้ยใครอยู่หน้าปกสวยจัง
ชื่ออะไรนะชื่ออะไรนะ
ชื่อใน AF9 เปล่านะ
อายจัง
แป๊บนึงนะคะแป๊บนึงนะคะ
แล้วเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวจะให้คิว
ขอบคุณค่ะ แป๊บนึงนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่ด้วยครับขอบคุณมากลูก
แกะพลาสติก
ใจเย็นๆไม่ต้อง
เออให้แกะเลยอย่างนี้แหละโอเคก็ได้
ไม่ต้องแย่งกันนะทุกคน เด็กนะทุกคน
ขอบคุณทุกคนนะคะวันนี้ที่มาคอนเสิร์ตก้าวเกินคาดของพวกหนู
ขาหายไหมอ่ะ
คะ
จ๋า
ขาดีขึ้นไหม
อ๋อค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ดี ดีไหม
ดีเห็นกระเพกกระเพก
ดีอยู่แต่ว่าเมื่อกี้ใส่แรงไปหน่อย
เนทไปโดนอะไรมา
เนทไป ด้วยความเสมอสมาของเนท
อ่า
เนทสะดุดรักหรือเปล่า
อุ้ยระวังค่ะระวังระวัง ระวังค่ะสู้ๆสู้
ดูรักเลยเหรอ
สุดรักใครคะ
โอเคได้ค่ะพี่
ไม่เป็นลมไม่เป็นลมค่ะเนทแข็งแรง
เนทแข็งแรงจ้าเดี๋ยวเนทก็สะดุด
ไม่เพลงของประกันสีทอง
เอาพี่เอามา เอามาเอามา